เรื่องที่หนึ่งเอ็นเป้เด็กแว้นนิสัยเกเรทำผิดกฎหมายแม่ของเขาจึงพาไปบวชที่วัดห่างไกลเพื่อให้พ้นจากคดีและหวังให้ลูกกลับใจวัดแห่งนี้ดูเงียบสงัดเพราะที่นี่ย้ำว่าห้ามออกนอกเขตวัดเด็ดขาดและอย่าไปยุ่งกับอะไรแปลกๆเป้ไม่ใส่ใจเริ่มทำตัวเหลวไหลแม้จะอยู่ในผ้าเหลืองเขาเจอกระดูกในโถอาหาระที่แปลกตาและเงาลึกลับเดินผ่านกุฏิกลางคืนได้ยินเสียงแปลกๆและฝันเห็นวิญญาณเปรตเป้รู้ว่าเขาถูกบวชในวัดที่เคยมีคนทำผิดทำวินัยและสาปแช่งกันวิญญาณที่ตามหลอกคือผู้หญิงที่โดนเขาฆ่าด้วยการขับรถชนแล้วหนีวิญญาณหญิงสาวตามเอาคืนเป้ตกใจจนเสียสติกลายเป็นบ้าอยู่ในวัดเรื่องที่สองห้องเตียงรวมอาร์ตหนุ่มวัยรุ่นประสบอุบัติเหตุต้องนอนพักฟื้นในห้องรวมที่มีเตียงว่างข้างๆและผู้ป่วยโคม่าอีกคนชื่อหลวงพ่อคำตันกลางคืนอาจเห็นหลวงพ่อเหมือนลุกขึ้นนั่งทั้งที่ยังไม่ตายหลอนต่อเนื่องทั้งเสียงสวดเสียงลากผ้าเสียงหัวเราะเบาๆทุกคืนเหมือนมีคนมากระซิบอาจเริ่มจิตตกจนแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรหลอนคืนสุดท้ายหลวงพ่อเสียชีวิตขณะเดียวกันอาจหัวใจวายและฟื้นขึ้นมาพร้อมกับจิตวิญญาณของหลวงพ่อสิงห์อยู่ในร่างเขาเรื่องที่สาม backpacker คู่รักชาวญี่ปุ่น backpack เดินทางในไทยขออาศัยรถบรรทุกสองหนุ่มคนไทยไปด้วยรถมุ่งหน้าไปยังที่เปลี่ยวบรรยากาศเริ่มแปลกๆได้ยินเสียงเคาะจากหลังรถคนขับเริ่มมีท่าทีลุกลี้ลุกลนเมื่อเปิดตู้หลังรถพบศพกำลังฟื้นขึ้นมาทีละคนและไล่ฆ่าคนบนรถรถคันนี้ลักลอบขนศพที่ถูกฉีดยาเสพติดเพื่อใช้เป็นร่างคนย่าแต่ศพเหล่านั้นกลายเป็นซอมบี้ควบคุมไม่ได้ไม่มีใครรอดทั้งคนขับคนช่วยและนักท่องเที่ยวถูกไล่ฆ่าทีละคนไม่มีใครรอดเรื่องที่สี่รถมือสองนุ้ยเจ้าของเต็นท์รถมือสองใช้กลโกงขายรถที่ผ่านอุบัติเหตุรุนแรงโดยหลอกว่าไม่เคยชนกลางดึกลูกชายเธอหายตัวไปในเต็นท์เธอออกตาหาแต่กลับพบภาพหลอนเธอเริ่มเห็นศพในเบาะหลังภาพคนตายถูกอัดในซากรถและได้ยินเสียงกรีดร้องจากหลายคันรถแต่ละคันที่เธอขายออกล้วนเคยมีเจ้าของตายอย่างสยองและพวกเขากลับมาเอาคืนนุ้ยกลายเป็นผีเฝ้าเต็นท์ไปอีกคนถูกดึงเข้าไปในซากรถที่เคยขายโดยไม่รู้จักจบเรื่องที่ห้าคนกองทีมงานกำลังถ่ายหนังเรื่องบุพราตรีมีดารานำชื่อมะขินต้องเล่นบทผีที่หลอนหลอนกลางกองถ่ายมะขินหายตัวไปทุกคนเริ่มสงสัยและได้ข่าวว่าเธอตายแล้วจากอุบัติเหตุเมื่อคืนทีมงานไม่เชื่อคิดว่าเป็นการแกล้งกันแต่เธอกลับมาเล่นต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมะขินเริ่มทำตัวประหลาดทั้งลอยได้เดินทะลุกำแพงบรรยากาศทั้งฮาและหลอนเพราะไม่มีใครรู้ว่าเธอใช่ผีหรือเปล่าตอนจบเฉลยว่ามะขินไม่ใช่ผีแต่ทุกคนที่เหลือในกองตายหมดแล้วจากอุบัติเหตุรถตู้คว่ำเมื่อคืน